สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็วันนี้มาดูความร้อนแรงนะครับในตะวันออกกลางนะครับหลังจากที่มีการระเบิดเพจเจอร์ระเบิดทอกกี้วอกกี้นะครับและอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเนี่ยในเลบานอนนะครับทำให้ความตึงเครียดระหว่างนะครับเลบานอนกับทางด้านอิสราเอลเนี่ยหนักขึ้นสูงขึ้นนะครับเมื่ออิสราเอลก็ส่งนะพวกเครื่องบินรบไอพ่นเนี่ยไปสร้าง sonic boom นะครับรบกวนขู่แล้วก็โจมตีนะกรุงเบรุตนะครับมีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับ มาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นเนี่ยนะครับใหญ่ฐานทัพอากาศลาแมดเดวิดนะของอิสราเอลถูกโจมตีบรรดาการโจมตีนะที่ลึกที่สุดนะครับของเฮซบอลเลาะห์ นับตั้งแต่ตุลาคมนะครับเฮซบอลเลาะห์ยิงหลายโหลของบรรดาจรวดอย่างหนักไปที่ฐานทัพอากาศลาแมดเดวิดของอิสราเอลฐานทัพอากาศลาแมดเดวิดนะครับของอิสราเอลถูกโจมตีโดยเฮซบอลเลาะห์เป็นครั้งแรกเฮซบอลเลาะห์นะครับกล่าวว่าฐานทัพนั้นนะครับถูกโจมตีในการตอบโต้ต่อการโจมตีทางอากาศที่เบรุตของอิสราเอล บรรดาการระดมยิงอย่างหนักนะครับของจรวดต่างๆได้ถูกเริ่มขึ้นจาก ตอนใต้นะครับของเลบานอนพุ่งสู่อิสราเอล เฮซบอลเลาะห์นะครับได้ยิงหลายโหลของบรรดาจรวดต่างๆอย่างหนักไปที่ฐานทัพอากาศลาแมดเดวิดนะครับของอิสราเอล วิทยุกองทัพนะของอิสราเอลแล้วก็ข่าว เค เอ เอ็น ได้รายงานว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์นะครับของเลบานอนได้พุ่งเป้าหมายอย่างเฉพาะเจาะจงไปที่ฐานทัพลาแมดเดวิดใกล้ไฮฟาเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่สงครามกาซานะครับได้เริ่มต้นขึ้น เฮซบอลเลาะห์นะครับได้ยืนยันสิ่งนี้นะบนเทเลแกรมทำการกล่าวว่าพวกเขาได้พุ่งเป้าหมายฐานทัพลาเมดนะเดวิดนั้นและท่าอากาศยานในการตอบโต้ต่อบรรดาการโจมตีของ ไอ ดี เอฟ ในเบรุตซึ่งได้สังหารนะบางส่วนของบรรดาผู้บัญชาการของพวกเขา ในเดือนกรกฎาคมนะครับเฮซบอลเลาะห์ได้ตีพิมพ์ footage นะครับของฐานทัพลาแมดเดวิด ของ ไอ ดี เอฟ นะครับได้ถ่ายรูปนะครับโดยการใช้อากาศยานไร้คนขับนะที่ไม่ถูกตรวจจับลำหนึ่ง เฮซบอลเลาะห์นะครับได้ยิงบรรดาขีปนาวุธนะครับอย่างน้อยสิบลูกนะไปที่เมืองและมหานครต่างๆทางตอนเหนือ นะในทุ่งเจสลิวนั้นนะครับสิ่งนี้นะได้สร้างเครื่องหมายนะการยิงจรวดนะครับที่ลึกที่สุดของกลุ่มนั้นเข้าสู่อิสราเอลนับตั้งแต่นะการเริ่มต้น ขึ้นนะครับของสงครามนั้นนะครับในเดือนตุลาคม Times of Israel นะครับได้รายงานว่าชายหนึ่งรายนะได้รับบาดเจ็บนะโดยเศษกระสุนที่ตามมาจากการสกัดกั้นไฟต่างๆระเบิดขึ้นนะครับในนาซาเรตเคฟาบาลุสของอิสราเอลเช่นเดียวกันนะภายหลังบรรดาการโจมตีของเฮซบอลเลาะห์ก่อนหน้านี้นะครับบรรดาเครื่องบินรบไอพ่นของอิสราเอลได้บรรลุผล หนึ่งนะครับนะของบรรดาการโจมตีต่อเนื่องในทางตอนใต้ของเลบานอน Times of Israel นะครับได้รายงานว่า ไอ ดี เอฟ ได้โจมตีนะใส่ สี่ร้อย แท่นยิงนะครับของเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน การโจมตีต่างๆนั้นและบรรดาการโจมตีโต้ตอบนะครับแสดงให้เห็นว่าหนึ่งสงครามแบบเต็มรูปแบบได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับระหว่างสองฝ่ายนะครับเป็นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าทางเฮซบอลเลาะห์นะครับของเลบานอนเนี่ยได้โจมตีฐานทัพอากาศนะครับราเมดเดวิดนะครับของอิสราเอลนะซึ่งถือเป็นการโจมตีที่ลึกเข้าไปที่สุดเลยนะของเฮซบอลเลาะห์ต่ออิสราเอลนะครับก็เป็นการประกาศสงครามนะอย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับเมื่ออิสราเอลก็โจมตีกรุงเบรุตนะครับทำให้ผู้บัญชาการนะของเฮซบอลเลาะห์เนี่ยเสียชีวิตไปหลายรายนะครับแล้วก็มีการโจมตีทางตอนใต้นะครับของเลบานอนอย่างหนักนะครับก็เรียกว่าทำลายแท่นยิงของเฮซบอลเลาะห์ไปนะตามการอ้างอิงก็สี่ร้อยแท่นยิงนะครับก็เรียกว่าแลกกันแหละครับถ้าเราเห็นสถานการณ์ขณะนี้ก็เรียกว่าเป็นการประกาศสงครามหรือว่าสงครามแบบเต็มรูปแบบเนี่ยเกิดขึ้นแล้วหรือไม่ซึ่งน่าจับตาดูนะครับซึ่งยุคสมัยใหม่เขาไม่ประกาศสงครามนะครับแต่เขาโจมตีเลยแล้วก็ไปคิดเอาเองนะครับว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารโจมตีเนี่ยเป็นสงครามเต็มรูปแบบหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นข่าวเขาจับตาดูว่าเอ๊ะมันยิงแลกกันอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการประกาศสงครามกันแล้วหรือไม่นะครับทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ